สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยวผมมีอั่งเปาตรุษจีนให้กับทีมงานของผมนะครับ ก็ก่อนหน้านี้จับแล้ว3ท่านนะครับอยู่อีกไซส์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ มีหลากหลายราคาบ้าง คิดดีคิดดีก็ได้เยอะ <laughs> นี่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ใครก่อนนะจะยังไงเป่ายิงฉุบหรือจะยังไง
โอ้ย
ฮะ
ไปแล้วนะ
เดี๋ยว จับแล้วอย่าเพิ่งเอามานะจับแล้วอย่าเพิ่งเอามาเราก็อย่าเพิ่งเอาจับแล้วยืนอย่างงี้ อย่าเพิ่งดูตังเอานี่ไหน เอาเลย ไปยืนก่อนอย่าเพิ่งดูนะ อย่าเพิ่งแง้มนะเดี๋ยวผมจะให้ได้เปิดทีเดียว อ้าว
ไม่มันเกิดตัวเองมาสิอ๋อ
ไปยืนตรงโน้นไปยืนตรงโน้น โอ้ย มา
สงสัยสิได้20 บาท
อ้าว
แหมมีหมาด้วย
ที่หายแล้วเหลือ
ส่องแดดก็ไม่เห็นด้วย
เหลือ 3ใบ มาเลือกเอา แอร์ด้วยใช่ไหม
อันแน่
ยังเหลืออีกสองคน
อันนี้เดี๋ยวเขาจับของเขาเอง
ไม่
มาก่อนพี่เตยมาก่อน
ให้มาก่อนใช่ไหมให้มาก่อนอ้าว รอ ด่วนด้วยไหวมาด่วนด้วย
มาคนเดียวมาคนเดียวแล้วผัดกัน ให้เกียรติอยู่ก่อนแล้วจะกลับไป
ด่วนด้วยด่วนด้วย
เออไม่ใช่พี่เตยมาเลย
ต้องบอกว่านี้มี รางวัล เฮ้ย
ยังไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย
ไหนลองเขย่า
ถ้าเห็นก่อนนี่ไม่ได้นะ
ไหนลองเขย่า
อยากแตกต้องแตก
ถ้าเขย่าจะไหลอ่ะ
ไหน ก็ยามาสลับกันไม่
ไม่ กับพี่
ไหนมาย่างคนนั้นมาย่าง โอ้นานเลยคลิป
มัน
ยัง
เหรียญให้หนูเขย่าได้
ไหนดู
มือซองหนาเนี่ย
หนามองไม่เห็นนะซองแดดไม่เห็นเนี่ย ส่องแดด
ซองหนา
เฮ้ยทำไมซองแบนจังเลยอ่ะ
รอทำไมอ่ะ ก็มาสลับกันอยู่แล้ว
100
อาจจะได้ก็ได้สองคนนั้นนะอาจจะลุ้นกว่าก็ได้ อาจจะลุ้นกว่าก็ได้เหลือ3อันน่ะ
พันอยู่ของตาเอ พันอยู่นู่น3อันนี่
ถ้าแอร์ได้
เอ้ย
อดใจไม่ไหว
มายังเนี่ยถามยัง ด่วนด่วน
เร็วเร็ว
ด่วนด่วนด่วนวิ่งมาเลย
ร้อนร้อนเขารอเธออยู่คนเดียวอ่ะเร็ว เร็วเอลซ่าเร็ว
เดี๋ยวให้เปิดก่อนเลยมาเลือก
เปิดเลยของเก๋ไม่ต้องลุ้น มาเตยก่อนเลย
แล้วสองอันนี้ก็จะของเก๋กับของน้าแอ
เนี่ยรอคนงานคนเดียวเลยอ่ะ
มาแล้วเดี๋ยวเปิดเลยเปิดพร้อมกันเนี่ยแหละเลือกเอา มันมีรางวัลใหญ่ด้วยไม่รู้ใครจะได้ อยู่หน้าศาลเลยนะ อ่ะ
เปิดโชว์
เปิดเลย
เปิด
เปิดหมดเลยเปิดพร้อมกันเลยเอาใครก่อน เท่าไหร่
ได้ 400 3เฮ้ย
แบงค์พันมันต้องอยู่
ไอ้เหี้ยไม่อยู่แน่เลย
แบงค์พันมันไปแล้วสอง
ยังอยู่
เอ้ยแบงค์พันไม่ออก แบงค์พันไม่ออก
แลกได้ไหมบอส
อะไรคนเยอะแยะ คนเยอะแยะ
แล้วแบงค์พันมันต้องอยู่ในนั้น
เก๋มา
แล้วเก๋ไหม
ไม่พี่เก๋ก็
เก๋
แบเล็กเก๋มาแบเก๋มา เตยกลับไปก่อน
แบงค์พันยังไม่ออก แบงค์พันแล้ว
อะไรเนี่ยคนเยอะแยะ
เอาไม่เอาคนใดคนหนึ่งก็ไม่เอา
เอาเดากันซองไหนอะ
หนูว่าซองนี้
หนูว่าซองนี้ เอาว่าซองนี้
ซองเหมือนตัวอย่าง
เล่น ไม่รู้ซองไหน
ซองนี้
กลายเป็นดูว่าคนอยู่หรือคนไม่อยู่จะได้ บอกเรียกมาด้วยด่วนด่วนเลยเรียกมาด่วนเลย วิ่งเลยวิ่งเลยเอาเก๋มาด่วนเลย
300
ในนี้ใครได้เท่าไหร่บ้างเนี่ย
ตัวย่าได้ไปสี่
อ๋อกายาสี่ อ๋อ ไอ้สาม
ยายจีได้200ผู้อาวุโสสุด10 ปี ได้200
อ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยป้าก่อน
แล้วอย่าแบงค์พันยังไม่ออก ดูว่าใครจะโชคดี
แบงค์พันยังไม่ออกเลย เร็วรอแบงค์พันอยู่แล้ว
เร็ว ดู ตอนนี้เราลุ้นกับตาแอร์สองคนไม่รู้ใครจะได้ อันนี้อยู่ที่มือเราแล้วนะ อยู่ที่มือเราแล้ว เอา เปิด อยากรู้เหมือนกัน ทุกคนลุ้นมาก เปิดของแอร์
เนี่ย
โอ้
มันก็วางอยู่สมพรปากกันไหม
แอร์ได้แอร์ได้แอร์ได้1,000อ่ะ เดี๋ยวรอเอาไปให้แอร์
โอ้เขาสมพรปากกัน
อ่ะมีอะไรพูดแอร์ไหมมีอะไรพูดแอร์ไหม
นายแอร์เจอหนูแน่
<laughs> โอเคแค่นี้แหละขอบคุณมากครับกับ รางวัลตรุษ อั่งเปาในวันนี้